สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอเจอกับใบเตยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ลึกๆในใจเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ มีไพ่สองกองให้คุณเลือกกันนะคะ เลือกมาเลยหนึ่งกองหนึ่งใบ ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาค่ะ หนึ่ง สอง ได้กองไพ่แล้วไปฟังคำทำนายกันนะคะ ลึกๆในใจเขาคิดยังไงกับคุณ อย่าลืมกดติดตามใบเตยด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ ลึกๆในใจเขาคิดยังไงกับคุณ ไปดูกันเลยค่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะ อาจจะมีใครคนหนึ่งที่หันหลังไปแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ตัดสินใจถอยออกมาจากความสัมพันธ์ หรือตอนนี้พวกคุณสองคนนะคะ ปิดกั้นนะคะ หรือบล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือต่างคนต่างเงียบไปนะคะ ถ้าถามว่าลึกๆในใจเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาก็แอบภาวนาในใจนะคะว่า อยากให้ มีอะไรที่มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ถ้าตอนนี้คุณคิดถึงเขา เขาเองก็คิดถึงคุณนะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเหงา คุณรู้สึกโดดเดี่ยว คุณรู้สึกว้าเหว่เขาเองก็รู้สึกเช่นกันกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกันย์ราศีตุลนะคะ หรือเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้ลึกๆในใจเขาคิดยังไงกับคุณ เขาเองก็ อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะสืบเรื่องของคุณอะว่าคุณเป็นยังไง คุณสบายดีไหม คุณโอเคหรือเปล่านะคะ เป็นลักษณะของความห่วงใยที่มันยังมีอยู่นะคะแต่ถ้าถามว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะ ก็แล้วแต่โชคชะตาวาสนาที่จะนำพาให้คุณกับเขานะคะ ไปต่อในด่านถัดไปต้องว่าอย่างนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับชาวกองหนึ่ง สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองสองด้วยนะคะ กับหัวข้อในวันนี้ ลึกๆในใจเขาคิดยังไงกับคุณ นะคะ ตอนนี้เขาส่องคุณอยู่ค่ะ ส่องคุณนะคะ แล้วก็ ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในธาตุดินก็ได้ หรือราศีเมษก็ได้นะคะ ราศีเมถุนก็ได้ ถ้าถามว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกชอบคุณมากๆเลยนะคะ ถูกใจคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าคุณเองเนี่ยสดใสนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาได้นะคะ เขารู้สึกดีค่ะที่ได้เจอคุณนะคะ ถ้าถามว่าลึกๆในใจเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาค่อนข้างที่จะชอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่องติดตามความเคลื่อนไหวของคุณ สืบเรื่องของคุณจากเพื่อนก็ได้นะคะ อยากจะมารู้จักคุณมากขึ้น ทำความรู้จักคุณมากขึ้น ใจเขาน่าจะตรงกับใจคุณนะ